Wash and Wax at here อยู่ในซอยเฉลิมพระเกียรติ ยี่สิบแปด
ทำให้คนที่รักรถเหมือนกันเขารู้สึกว่าเอ้ยมันสะอาดนะ จุดเด่นของร้านเราให้เขาเข้ามาแล้วแบบว่ารู้สึกว่ารถออกไปแล้วมันรู้สึกว้าวอ่ะ เราใส่ใจกับรถทุกคัน เราอยากให้รถลูกค้าสะอาดเหมือนเป็นรถของเราเอง
ราคาเท่าไหร่
ถ้าเป็นไซส์รถเก๋งอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ อะไรที่เราให้ลูกค้าได้อะเราก็ให้ไม่ได้คิดเงินเพิ่ม อย่างเก็บรอยเล็กๆน้อยๆเนี้ยเราทำให้
Wow.
ผ้าของเราจะใช้เป็นไมโครไฟเบอร์เนื้อนิ่มเราจะดูแลรักษาด้วยการต้มต้มผ้าไม่ให้คราบน้ำมันมันติด แยกสีเช็ดภายนอกเช็ดภายในเช็ดล้อเช็ดกระจกแยกกันค่ะ ฟรีน้ำยาพ่นซุ้มล้อหรือว่าเป็นตัวเคลือบพลาสติกฟรีให้ทุกคัน ตัวไหนที่เป็นพลาสติกสีดำหรือเราจะพ่นให้ฟรีๆล้อเราก็จะมี
Wow.
Wax ค่ะ Wax ล้อ
Wow.
การอบโอโซนก็จะช่วยฟอกอากาศภายในรถค่ะให้สดชื่นมากขึ้น ให้ห้องโดยสารหอมขึ้นค่ะจุดเด่นในเรื่องของราคาของเราราคาถูกและคุณภาพ
Wow.
รถเก๋งไซส์ S จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบรถเก๋งจะตีเป็นไซส์ S ทั้งหมด M หนึ่งร้อยห้าสิบ L หนึ่งร้อยหกสิบ ก็ เอ็กซ์ แอล หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะถ้าเป็นไซส์รถตู้ขึ้นไปจะ rate start อยู่ที่สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะล้างสีดูดฝุ่นนะคะ
Wow.
การเคลือบแก้วช่วยในเรื่องแลกเกอร์สีเพิ่มความฉ่ำวาวให้กับสีรถป้องกันสีจากคราบต่างๆช่วย
Wow.
save ได้กันไปจนถึงรอยขีดข่วนที่จะเกิดขึ้นกับสีรถ อายุน้ำยาจะอยู่ได้ประมาณหนึ่งปีค่ะหลังจากเคลือบไป ทางร้านเราจะมีน้ำยาสองประเภทค่ะมี เก้า เอช กับ สิบ เอช เก้า เอช จะมีโปรโมชั่น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
Wow.
สิบ เอช หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะเพราะว่ายาต่างกันด้วยความหนาค่ะ เก้า ไมโครกับ สิบ ไมโครค่ะถ้าเป็น Fortuner นะคะเลือกน้ำยา เก้า เอช จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะแต่ถ้าเป็น สิบ เอช จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทค่ะ
Wow.
การที่เราจอดรถไว้เราคิดว่าไม่ได้ใช้หรือฝนตกเราไม่ได้ล้างเราทำให้คราบน้ำฝนเกาะสีเราโดนฝุ่นเกาะทุกอย่างมันจะสะสมอยู่
Oh no!
โดนน้ำชะ
Oh no!
ไม่ได้มีการล้างออกไปแลกเกอร์ความเงางามของรถเนี่ยมันลดน้อยลง
Oh no!
สีรถของเราเนี่ยอาจจะหมองเร็วขึ้น
Oh no!
ล้างสักสัปดาห์ละครั้งก็ยังดี มาใช้บริการดูค่ะการันตีว่าเจ้าของทำเองทุกคัน สะอาดแน่นอน
Wow.
มากับรายการ Business and เอช อาร์ Channel ทางร้าน Wash and Wax at here ทางร้านเราจะมีบริการอบโอโซนให้มูลค่าสองร้อยบาทฟรีนะคะ
Wow.
ชวนลูกค้าลองมาใช้บริการกันดูรับประกันว่าว้าวแน่นอน
Wow.
ร้านอยู่เฉลิมพระเกียรติ ยี่สิบแปด แยก สาม ค่ะ ขอบคุณค่ะ